โรงเรียนกันเกราพิทยาคม ภูมิใจนำเสนอ การดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนกันเกราพิทยาคม ตั้งอยู่ที่บ้านเกลา ตำบลใหม่ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง มีเขตพื้นที่บริการสองหมู่บ้าน คือบ้านเกาหมู่สิบเอ็ด และบ้านเกาพัฒนาหมู่สิบหก ปัจจุบันมีห้องเรียน สิบเอ็ด ห้องเรียน นักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเก้า คน บริหารสถานศึกษาโดย นางอรทัยแก้วอาจ
หลักธรรมบำเพ็ญทรงคุณโสภา พระจริยวัตรที่แจ่มสดใส เยี่ยมยนต์พักแย้มงามแผ่น้ำพระทัยส่องสวัยแม้แดนป่าดง
Since nineteen ninety-two, I have tried to get the budget to renovate the forest herbarium to keep its rich plant specimens well. Then we systematically created the computer database of Thai plants. I myself have been collecting many species of plants in the same genus, for example, durians. <laughs> to, to, ra- to raise awareness about the importance of botanical resources among young people, we initiated the School Botanical Gardens project, now that now becomes a common practice in Thai society.
โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อพสท เป็นโครงการที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ทรัพยากร ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่มีสายพระเนตรอันยาวไกล โดยทรงให้ความสำคัญและเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ทรัพยากร และการสร้างจิตสำนึก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม แก่ปวงชนชาวไทย และประเทศไทยเป็นล้นพ้น ที่ได้รับพระราชทานแนวพระราชดำริ เพื่อเป็นกรอบในการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนกันเกราพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง ได้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริดังกล่าว มาขับเคลื่อนดำเนินงาน โดยได้สมัครเป็นสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รหัสสมาชิก เเจ็ดสามศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ และได้ดำเนินการดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารและการจัดการ การมีส่วนร่วมในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมผู้ปกครองนักเรียน การประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ได้จัดทำแผนงานด้านการบริหารนโยบาย วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับเป้าหมาย วัตถุประสงค์ของอพสท จัดให้มีแผนงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ในแผนงานประจำปีที่ชัดเจน ซึ่งนำไปสู่การปฏิบัติได้ การจัดการเรียนรู้โดยการวิเคราะห์ความสอดคล้อง งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน กับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครบทุกลำดับการเรียนรู้ และนำผลการวิเคราะห์มาจัดทำมโนทัศน์รวม แสดงให้เห็นภาพรวมและความสมบูรณ์ ของการวิเคราะห์ความสอดคล้อง จัดทำปฏิทินการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอน บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน การดำเนินงานในแต่ละปีการศึกษา ได้ดำเนินงานตามแผน โดยจะทำตารางสรุปการใช้งบประมาณ และมีการกำกับการใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุด สรุปและประเมินผล ตามแผน พร้อมรายงานให้อพสททราบ เมื่อสิ้นปีการศึกษา ด้านที่สอง การดำเนินงาน องค์ประกอบที่หนึ่ง การจัดทำป้ายชื่อพันไม้ หลักการ รู้ชื่อ รู้รัก รู้จัก โรงเรียนกันเกราพิทยาคม ได้จัดทำป้ายชื่อพันไม้ โดยมีการเรียนรู้การกำหนดพื้นที่ศึกษา การสำรวจจัดทำผังพันไม้ และศึกษาพันไม้ ทำตัวอย่างพันไม้ นำข้อมูลมาจัดทำทะเบียนพันไม้ จัดทำและติดแสดงป้ายชื่อพันไม้อย่างสมบูรณ์ นำไปสู่การรู้ชื่อ รู้ลักษณะพันไม้ต่างๆ รวมทั้งรู้จักการใช้ประโยชน์ของพืช องค์ประกอบที่สอง การรวบรวมพันไม้เข้ามาปลูกในโรงเรียน หลักการคลุกคลี เห็นคุณค่า สุนทรี โรงเรียนกันเกราพิทยาคม ได้มีการรวบรวมพันไม้เข้ามาปลูก จัดให้มีการศึกษาธรรมชาติ สำรวจพันไม้ เพื่อกำหนดชนิดตามภูมิศาสตร์ของพื้นที่ การใช้ประโยชน์ในพื้นที่ รวมถึงการเลือกใช้วัสดุสำหรับการปลูก และจัดทำแผนภูมิทัศน์ แสดงรายละเอียดการจัดหาพันไม้ การเพาะปลูก จากนั้นทำการศึกษาพันไม้หลังการปลูก โดยการใช้การบันทึก การดูแลรักษา การเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัย องค์ประกอบที่ สาม การศึกษาข้อมูลด้านต่างๆ หลักการ รู้การวิเคราะห์ เห็นความต่าง รู้ความหลากหลาย จัดการเรียนรู้บูรณาการการศึกษาข้อมูลด้านต่างๆ ทั้งด้านข้อมูลพื้นฐาน ข้อมูลพันไม้ การสืบสวนข้อมูลด้านพฤกษศาสตร์ การศึกษาพันไม้ที่สนใจ ซึ่งโรงเรียนกันเกาพิทยาคม มีพืชศึกษา คือมะเขือเครือ โดยการศึกษาอย่างละเอียด ทั้งโครงสร้างภายนอก และโครงสร้างภายใน การกำหนดเรื่องที่จะเรียนรู้ในองค์ประกอบส่วนย่อยของพันไม้ และเปรียบเทียบความต่างในแต่ละเรื่องกับพืชชนิดเดียวกัน โดยมีการตรวจผลงานเป็นระยะ องค์ประกอบที่ สี่ การรายงานผลการเรียนรู้ หลักการ รู้สาระ รู้สรุป รู้สื่อ โรงเรียนกันเกาพิทยาคม ได้รายงานผลการเรียนรู้ที่ได้ จากการรวบรวมผลการเรียนรู้ คัดแยกสาระสำคัญ จัดหมวดหมู่ จัดระบบข้อมูล และการเขียนรายงานในรูปแบบวิชาการ และรูปแบบบูรณาการ โดยใช้ภาษาสื่อที่กระชับ ได้ใจความ รวมถึงการรายงานในรูปแบบต่างๆ ทั้งแบบเอกสาร แบบบรรยาย แบบศิลปะ และแบบนิทรรศการ เป็นต้น องค์ประกอบที่ ห้า การไปใช้ประโยชน์ทางการศึกษา หลักการ นำองค์ความรู้ที่เป็นวิทยาการมาเผยแพร่ เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ โรงเรียนกันเกาพิทยาคม มีการนำไปใช้ประโยชน์ทางการศึกษา ในการบูรณาการสู่การเรียนการสอน การใช้สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ บันทึกข้อมูล รวบรวมไปเป็นพิพิธภัณฑ์เฉพาะเรื่อง พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา รวมถึงการเผยแพร่องค์ความรู้ การใช้ และพัฒนาแหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ด้านที่ สาม ผลการดำเนินงาน โรงเรียนกันเกาพิทยาคม เริ่มดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน มีสภาพแวดล้อมและบรรยากาศร่มรื่น สะอาด น่าอยู่ นักเรียน คุณครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มาติดต่อราชการ มีความสุข เบิกบาน มีชีวิตชีวา มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลต่อสุขภาพชีวิตที่ดี ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และนำความรู้ที่ได้จากงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นผู้มีความซื่อสัตย์ ความเพียร ความอดทน ความสามัคคี เป็นที่ประจักษ์ โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่ชุมชน และหน่วยงานภายนอก จากการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนกันเกาพิทยาคม ผู้เรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช และทรัพยากร มีคุณธรรม จริยธรรม เกิดแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ และเสริมสร้างการเรียนรู้ บนฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง